Hey, what's happening, everybody? I'm Adam Bradshaw และนี่ก็คือรายการที่ยังไม่มีชื่อนะครับ แต่จะขอความช่วยเหลือจากทุกคนในการตั้งชื่อรายการนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ Comment down below. What do you think we should call this show? โอ้โหคล้องจองพอดีด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ที่แน่นอนครับ ถ้ายังไม่ได้สับตะไคร้หรือว่า subscribe จัดเลยครับ Subscribe right now if you haven't yet. โอเค โอเค เอาล่ะ มาเข้าสู่คอนเทนต์ของวันนี้นะครับ มีคำถามจากแฟน ๆ ทางบ้านนะครับว่าถามได้ไหมคะ ถามไม่ได้ครับ No questions in this show. Uh, just kidding. I'm just pulling your leg. แค่ดึงขาของคุณก็แปลว่า I'm just yanking your chain. แค่กระชากโซ่ของคุณก็คือ I'm just kidding นั่นเองครับ I'm just kidding ถามเข้ามาได้นะครับ เขาถามว่าถ้าเรามีเพื่อนที่รักเหมือนน้องสาวหรือพี่สาวเนี่ย ที่ไม่ใช่พี่น้องกันจริง ๆ เราจะแนะนำให้เขารู้จักกับเพื่อนฝรั่งได้ยังไงครับ เพราะฝรั่งเขาไม่คุ้นแบบนี้ จริง ๆ แล้วฝรั่งก็มีวิธีพูดแบบนี้เหมือนกันนะครับ เขาจะพูดว่า she's like a sister to me. She's like a sister to me. สังเกตการเชื่อมเสียงที่ like กับ a like a She's like a sister to me. หรือถ้าเป็นพี่หรือน้องชายนะครับก็เป็น he's like a brother to me. He's like a brother to me. มาเจาะที่คำว่า brother o o o th ออกมาเต็มเต็มๆออกมา them them โอ้โหน้ำลายกระเด็น เอาใหม่นะ brother brother He's like a brother to me แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะสังเกตนะครับวิธีทักทายของฝรั่งนะครับว่า what's up, bro? Bro ก็ย่อมาจาก brother นั่นแหละนะครับ ดังนั้นเราทักคนที่ไม่ใช่พี่หรือน้องของเราจริง ๆ ด้วยคำว่า bro ได้ What's up, bro? หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็น What's up, sis ก็ได้ หรือ What's up, girl? หรือถ้าเป็นสแลงที่ใช้ในปัจจุบันที่ถือว่าแบบเฟี้ยวเงาะนะครับ ก็จะบอกว่า What's up, bruh? <laughs> ใช่คำว่า bro กลายเป็น bruh What's up, bruh? แต่ถ้าจะใช้คำนี้ก็ต้องควบกล้ำนะ bruh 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 ถ้าแบบเป็น what's up, bo? What's up, bo? ก็กลายเป็นว่าไงหูกระต่ายของฉันนะ <laughs> ไม่เอานะ bo ก็คือหูกระต่าย bro ก็คือพี่ชายหรือน้องชาย ซึ่งเกิดคำถามขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับว่าทำไมไม่ระบุไปเลยนะครับว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องนะครับทำไมใช้คำว่า brother กับ sister เดี่ยวๆแบบนี้นะครับ เพราะในวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่เน้นเรื่องของอายุนะฮะว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้องนะครับ ดังนั้นอาดามอาจจะแนะนำน้องชายนะครับว่า this is my brother Ben ไม่บอกว่าเป็น this is my younger brother Ben หรือ this is my little brother Ben ซึ่งเราใช้ little หรือ younger ใน ความหมายว่าน้อง แต่ไม่จำเป็นต้องเติมคำคำสองคำนี้ก็ได้นะครับ คือแค่ this is my brother Ben หรือเป็นพี่สาวนะครับ this is my older sister Sarah หรือ this is my big sister Sarah แต่ก็ตัด big หรือ uh, older ได้นะครับ เป็นแค่ this is my sister Sarah ก็ได้ครับ ไม่จำเป็นครับ นอกจากว่าต้องระบุจริง ๆ นะครับ แต่ถ้าเราพูดว่า he's like my brother หรือ she's like my sister อันนี้จะเป็นคำพูดที่ถือว่า ambiguous ที่แปลว่ากำกวมตีความหมายได้ สอง แบบนะครับ ก็คือเหมือนเมื่อกี้นะครับของเหมือนพี่น้องของของเราเรารักมาก เรานับถือเป็นพี่น้องกันนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริง ๆ จะแปลว่าอย่างนั้นได้ แต่ก็ยังแปลอีกแบบนะครับว่าเขามีหน้าตาคล้ายกับน้องชายของผม หรือว่าเขาทำตัวเหมือนน้องชายของผมอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่านับถือเป็นเพื่อนนะฮะคือเหมือนน้องชายแท้ๆของผมอะไรเงี้ยมันก็เลยถือว่า ambiguous นะครับ ดังนั้นแนะนำให้พูดว่า he's like a brother to me หรือ she's like a sister to me ก็ได้ หรือ I love him like a brother รักเขาเหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆนะครับ หรือ I love her like a sister สังเกตนะครับ การเชื่อมเสียงมาอีกแล้วนะครับ love him กลายเป็น love him คือตัว h นะฮะฮอนกฮูกในคำว่า him เนี่ยหายไปเลยครับ มาเชื่อมกับ v ตัว v ของ love เป็น love him I love him like a brother หรือ love her กลายเป็น love her I love her like a sister แบบนี้นะครับ ลองพูดดู อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตในสังคมไทยนะครับ ก็คือเวลาเราเจอใครที่ดูเหมือนจะมีอายุพอๆกับคุณลุงหรือคุณป้าของเราเนี่ย เราก็จะเรียกคุณลุงเลยครับ หรือคุณป้านะครับ สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีค่ะคุณป้าอะไรอย่างนี้นะครับ โดยที่เขาไม่ได้เป็นญาติของเราจริง ๆ เราแค่เรียกอย่างนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวใหญ่ในประเทศไทย We're a big family in Thailand แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราไม่ได้เรียกคุณลุงนะครับว่า hey uncle or hey aunt or hey auntie hey uncle อะไรเงี้ยไม่ไม่เรียกแบบนี้นอกจากว่าเขาเป็นลุงของเราจริง ๆ หรือเป็นป้า สมมุตินะ เรามีลูกนะครับ แล้วก็เพื่อนสนิทของเราที่ลูกอาจจะนับถือเป็นลุงหรือเป็นป้า ก็อาจจะเรียกอย่างนั้นบ้างนะครับ อย่างเช่น ผมมีเพื่อนเพื่อนที่ชื่อว่า Tanner ลูกชายผมก็จะเรียกว่า Uncle Tanner อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ในบริบทข้างนอกแบบในชีวิตประจำวันนะที่ไม่ใช่เพื่อนสนิทไม่ได้เรียก uncle หรือ aunt อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคำว่า uncle แปลว่าลุงน้าอานะครับ แล้วคำว่า aunt ก็แปลว่าป้าน้าอา อะไรนะ งงอ่ะ ก็เป็นเพราะว่าในภาษาอังกฤษไม่ได้ระบุว่ามาจากฝ่ายแม่หรือฝ่ายพ่อนะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเป็นพี่หรือน้องของพ่อหรือแม่นะครับ คือเรียกแบบรวมๆนะครับว่า Aunt กับ uncle อาจจะเป็นอ่าอย่างนี้ uncle แปลว่าพี่หรือน้องชายของพ่อหรือแม่นะฮะแล้วก็ aunt แปลว่าพี่หรือน้องสาวของพ่อหรือแม่รวมไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับแล้วรุ่นปู่ย่าตายายจะเรียกว่าอะไรดีนะครับถ้าเป็นปู่หรือตาของเราจริงๆก็เรียกว่า my grandfather ก็ได้แต่ฟังดูเป็นทางการมากนะครับที่ติดปากมากกว่าก็คือ he's my grandpa โดยที่ไม่ได้บอกว่าเป็นพ่อของพ่อหรือเป็นพ่อของแม่นะครับนอกจากจะจะเจาะจงนะครับว่า he's my father's father หรือ he's my dad's dad หรือเป็นคุณตานะครับ he's my mother's father หรือ he's my mom's dad แบบนี้หรือถ้าเป็นคุณยายนะครับก็เรียก my grandmother แต่นั้นเป็นทางการมากส่วนใหญ่ก็จะพูดว่า she's my grandma หรือ grandma she's my grandma แล้วก็ถ้าจะระบุนะครับว่า she's my mother's mother ก็ได้ she's my mom's mom คุณยายหรืออ่าปู่ย่าตายายปู่ย่าย่า <laughs> แล้วอีกฝ่ายหนึ่งฮะอดัมต้องทวนนะฮะอ่ะย่านะครับฝ่ายนี้ฮะก็คือ she's my dad's mom or she's my father's mother ถ้าเป็นคุณตาหรือคุณยายที่เราไม่รู้จักครับแค่เป็นคนคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นรุ่นเดียวกันกับปู่ย่าตายายของเราเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรดีเราจะเรียกว่า that grandpa ได้ไหมก็ได้ในบางกรณีอย่างเช่นคุณตาคนนั้นต้องการความช่วยเหลือก็พูดว่า that grandpa needs some help หรือคุณยายคนนั้นต้องการความช่วยเหลือก็คือ that grandma needs some help แต่แบบนี้ไม่ได้สุภาพสักเท่าไหร่แล้วก็เราเรียกในฐานะที่เขาเป็นบุคคลที่สามเราไม่ได้ไปเรียกเขาอย่างนั้นต่อหน้านะครับเราแค่พูดว่าตาคนนั้นหรือยายคนนั้นแต่ถ้าจะเรียกแบบสุภาพในฐานะเป็นบุคคลที่สามเนี่ยก็เรียกว่า that gentleman over there ก็ได้ that man ก็ได้หรือ that lady that lady over there สุภาพสตรีคนนั้นถ้าหากเราเข้าไปช่วยเหลือเขาแล้วนะครับเราไม่ได้เรียกว่า grandpa or grandma นอกจากเขาเป็นปู่ย่าตายายของเราจริงๆนะครับจะเรียกว่า sir ถ้าเป็นผู้ชาย ma'am ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับอย่างเช่น excuse me sir do you need some help ขอโทษครับท่านท่านในที่นี้ก็คือ sir ก็คือพูดแบบสุภาพกับเขา excuse me sir do you need some help หรือเป็น excuse me ma'am do you need some help ma'am ก็คือผู้หญิงนะครับย่อมาจากคำว่า madam นะครับ madam ก็กลายเป็น ma'am แต่ถ้าจะทำให้คุณยายนะครับยิ้มกว้างยิ้มไม่หุบนะครับยิ้มไปทั้งวันก็เรียกว่า excuse me miss do you need some help <laughs> เพราะว่าการใช้คำว่า miss ทำให้เขารู้สึกอ่อนวัยเราแบบแบบเหมือนเราชมเขาว่าดูเด็กจังเลยอะไรเงี้ย excuse me miss do you need some help ลองไปใช้ดูนะครับคุณยายทั้งโลกก็จะยิ้มกว้างเลยนะครับนี่ก็คือรายการที่ยังไม่มีชื่อนะครับอย่าลืมช่วยกันตั้งชื่อด้านล่างเป็นคอมเมนต์นะครับ Remember to comment down below and I'll see you next time เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ See you later.